สวัสดีครับ โชว์ดอกชบานะฮะสีโอรสนะครับ หรือสีออกส้มๆนะครับด้านนี้ก็จะเป็น สีเหลืองนะฮะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ ต้นนี้จะเป็นดอกสีแดงนะครับ ดอกสีแดงดอกใหญ่นะครับ อันนี้เป็น ดอกสีชมพูนะครับ ดอกชั้นเดียว นะฮะก็ สวยอยู่นะครับ เป็นพันธุ์ดอกดกอยู่ สีแดงดอกเล็กนะครับ ทนนะฮะสีแดงดอกเล็กนี่ทนแรงด้วยนะครับและดอกดกมาก ดอกสีชมพูหวานแหววนะครับ สีโอรสดอกซ้อนนะครับ นี่นะฮะ ส่วนอันนี้นะครับเป็นชบาโบราณนะฮะ สีแดงนะครับ อันนี้ชบาโบราณสีชมพูนะครับ ดอกก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นสีชมพูหวานนะครับ ต้นยังเล็กอยู่นะต้นยังไม่โตนะครับ เพิ่งปลูกปีที่แล้ว ส่วนต้นนี้นะครับก็เป็นชมพู อมเหลืองส้มนะฮะชั้นเดียวเหมือนกันนะครับ ชบาจะมีหลายพันธุ์เนาะแต่ตอนนี้ดอกยังออกไม่ดกนะครับ ต้นนี้ก็ต้นโตอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ดกนะครับ ช่วงออกดอกดก ผมก็ไม่ได้ถ่ายทำเนาะสำหรับคลิปนี้นะฝากให้ทุกท่าน ช่วยกันกดถูกใจกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำ คลิปชบาหลายๆสายพันธุ์ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับรอยมีดอกก่อนนะฝากไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สวัสดีครับ